ช่วงนี้นักแบดมินตันทีมชาติไทยของเรามีโปรแกรมอัดแน่นกันเลยนะคะล่าสุดก็ไปแข่งขันที่ประเทศอินเดียนะคะในรายการอินเดียโอเพ่นนะคะในรอบแรกค่ะก็ยังมีนักแบดของไทยนะคะที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะกุลวุฒิวิทิตสารนะคะเดี๋ยวจะได้ผ่านเข้ารอบไปแก้มือกับแอนทอนเซนค่ะ นี่คือการแข่งขันแบดมินตันนะคะรายการระดับซูเปอร์เจ็ดร้อยห้าสิบที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ารายการนี้มีนักแบดมินตันไทยลงเล่นในรอบแรกหลายคนด้วยกันนะคะเริ่มกันที่ชายเดี่ยวรอบแรกนะคะกุลวุฒิวิทิตสารซึ่งก็เป็นมือแปดของรายการก็ประเดิมผลงานยอดเยี่ยมทีเดียวนะคะเอาชนะอึ้งกาลองจากฮ่องกงไปสองต่อศูนย์เกมค่ะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามนะคะก็ทำให้ในรอบที่สองกุลวุฒิจะไปเจอกับแอนเดอร์สแอนทอนเซนนะคะในรอบต่อไปซึ่งก็เป็นนักแบดมินตันจากเดนมาร์กนะคะที่กุลวุฒิเองก็เคยเจอมาแล้วก็น่าจะได้แก้มือกันนะคะส่วนกันตพลหวังเจริญค่ะก็เอาชนะเคนตะนิชิโมโตะจากญี่ปุ่นไปสองต่อหนึ่งเกมยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองต่อยี่สิบในรอบที่สองกันตพลนะคะจะต้องไปรอพบผู้ชนะระหว่างลู่กวงซูจากจีนหรือว่าแอนโทนีกินติ้งจากอินโดนีเซียค่ะนอกเหนือจากในประเภทชายเดี่ยวแล้วก็มีประเภทหญิงคู่นะคะในรอบแรกสุพิศราเพรียวสามพรานนะคะกับพุทธิตาสุภจิรกุลน่าเสียดายค่ะไปแพ้ให้กับเฉินชิงเฉินแล้วก็เจียยี่ฟานจากจีนหนึ่งต่อสองเกมยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบหกต่อยี่สิบเอ็ดค่ะ